ด อ่านความหมาย นั่น อากาศสวยๆวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ สวยงามมากเลย นี้ เรามีโอกาสได้มาเขียนด้วยมือลบด้วยเท้า วัดรอยเท้า จับแพะชนแกะ อ่านความหมาย นั่น อ่านความหมาย นั่น เขียนด้วยมือลบด้วยเท้า วัดรอยเท้า จับแพะชนแกะ พูด ก็มาทำบุญด้วยค่ะถวายสังฆทานเสร็จแล้วก็ มาแวะชม ชี้โพงให้กระรอก
น่าจะปูอลาสก้านะไม่น่าใช่ปูนานะคุณทรงอะ มันเลอะเทอะ
ว่างงูไม่พ้นคอ ใหญ่งูเล็ก มาแม่มาแม่ ปีวอกปีละ หลุดแตกไปแล้วน่ะ
มันตั้งกี่ปีแล้ว
ล้วงคองูเห่า
ก่อนนี่เกิดอีกวะเนี่ย
หน้าเนื้อใจเสือ บ้านแตกสาแหลกขาด
ทำตามมดหัวต่อ
กาอยู่ข้างหน้า ออกละกาจับ ชี้โพงให้กระรอก ให้คนร้าย ตัดหางปล่อยวัด มันเป็นสุภาษิต ไม่มีห่วงหาห่วงมา อ่านความหมาย นั่น อันนี้เข็นครกขึ้นภูเขาเหรอ ทำเปียบเปยทำงานที่ยาก ไปทำธุระ กลับมาก็มาแวะหน่อยนึง มันไม่ใช่ทางผ่านแต่ลูกๆเขาพามา อันนี้คือกำปั้นทุบดิน ใหญ่งูเล็ก มาแม่มาแม่ ปีวอกปีละกาอยู่ข้างหน้า วอกละกาจะ
ใครก็อ่านว่า
อ่านความหมาย นั่น ก็ทรุดโทรมไปเยอะเหมือนกันค่ะ ตัดหางปล่อยวัด มันเป็นสุภาษิต เห็นไหมคะ อันนี้เคยมาตั้งแต่สมัย สี่สิบปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ห้าสิบปีแล้วพูด ไม่มีห่วงหาห่วงมาใหญ่งูเล็ก มาแม่มาแม่ ปีวอกปีละอันนี้คือปีกระต่าย อันนี้คือปีมะโรงเนาะปีงูใหญ่มะโรงมะเสง งูใหญ่ เห็นไหมคะ อันนี้เคยมาตั้งแต่สมัย สี่สิบปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ห้าสิบปีแล้วนะ ไปทำธุระ
ตัวลาเสร็จ
กลับมาก็มาแวะหน่อยนึง มันไม่ใช่ทางผ่านแต่ลูกๆเขาพามา หลุดแตกไปแล้วน่ะ
มันตั้งกี่ปีแล้ว
ล้วงคองูเห่า
ก่อนนี่เกิดอีกวะเนี่ย
ก็ทรุดโทรมไปเยอะเหมือนกันค่ะ ตัดหางปล่อยวัด มันเป็นสุภาษิต พูด กำปั้นทุบดิน มันเป็นคำพังเพยหรือเปล่าที่เขามีเขียนไว้
ทั้งหมดสุภาษิตทั้งหมด
สุภาษิต
น่าจะปูอลาสก้านะไม่น่าใช่ปูนาดูทรง มันเลอะเทอะ
ว่างงูไม่พ้นคอ ใหญ่งูเล็ก มาแม่มาแม่ ปีวอกปีละเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองสวรรค์ค่ะ เห็นไหมคะเทวดาขี่กระต่ายอันนี้คือปีนักษัตรเนาะ สิบสองปีนักษัตรอันนี้คือ
มาเอง
พูดอย่างไรก็ไม่รู้เรื่อง จุดใต้ตำตอ ไม่เข้าใจอยู่ดี พูดอย่างไรก็ไม่รู้เรื่อง จุดใต้ตำตอ ไม่เข้าใจอยู่ดี ชี้โพงให้กระรอก ให้คนร้ายของเรา พี่เสือ <laughs> นางยักษ์ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ หลุดแตกไปแล้วน่ะ
มันตั้ง
ล้วงคองูเห่า
ก่อนนี่เกิดด้วย
ของเรา พี่เสือ <laughs> นางยักษ์ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ทำนาบนหลังคน ก็เป็นคำสุภาษิตทั้งนั้นเลยเนาะ
ทำนาบนหลัง
เพื่อนๆมาเที่ยวเมืองสวรรค์ค่ะ เห็นไหมคะเทวดาขี่กระต่ายอันนี้คือปีนักษัตรเนาะ สิบสองปีนักษัตรอันนี้คือพูด ก็มาทำบุญด้วยค่ะถวายสังฆทานเสร็จแล้วก็ มาแวะชม ชี้โพงให้กระรอก อ่านความหมาย นั่น ไปทำธุระ กลับมาก็มาแวะหน่อยนึง มันไม่ใช่ทางผ่านแต่ลูกๆเขาพามา หน้าเนื้อใจเสือ บ้านแตกสาแหลกขาด ไปทำธุระ กลับมาก็มาแวะหน่อยนึง มันไม่ใช่ทางผ่านแต่ลูกๆเขาพามา อ๋อนิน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 ทากับผู้ที่เป็นเจ้าเขียนด้วยมือลบด้วยเท้า วัดรอยเท้า จับแพะชนแกะ วัด
สถานีไบตัน
สวยงามค่ะเพื่อน
ก็ที่ทำชัว แต่ถ้าชัวก็มา
ๆเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองสวรรค์ค่ะ เห็นไหมคะเทวดาขี่กระต่ายอันนี้คือปีนักษัตรเนาะ สิบสองปีนักษัตรอันนี้คือผูกคอ
ล้วงคองูเห่า อารมณ์เหมือนจก
อากาศสวยๆวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ สวยงามมากเลย นี้ เรามีโอกาสได้มาพูด อันนี้คือกำปั้นทุบดิน ยากเกินความสามารถของตน ดอกไม้ก็สวยค่ะ อันนี้ตัดหางปล่อย
เลดอะ
อันนี้เข็นครกขึ้นภูเขาเหรอ ทำเปรียบเปยทำงานที่ยากเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองสวรรค์ค่ะ เห็นไหมคะเทวดาขี่กระต่ายอันนี้คือปีนักษัตริย์เนาะ สิบสองปีนักษัตริย์อันนี้คือ พูดอย่างไรก็ไม่รู้เรื่อง จุดใต้ตำตอ ไม่เข้าใจอยู่ดี เพื่อนๆมาเที่ยวเมืองสวรรค์ค่ะ เห็นไหมคะเทวดาขี่กระต่ายอันนี้คือปีนักษัตริย์เนาะ สิบสองปีนักษัตริย์อันนี้คือวัด
ทางสถานีไบตัน ตามหา
สวยงามค่ะเพื่อนๆ
ก็ที่หันตัว แต่ถ้าตัวก็มา เลดอ่ะ
อันนี้เข็นครกขึ้นภูเขาเหรอ ทำเปรียบเปยทำงานที่ยาก
น่าจะปูอลาสก้านะไม่น่าใช่ปูนาคุณทรง มันเลอะเทอะ
ว่างงูไม่พ้นคอ
อืม
ปั้นทุบดิน สวยงามไหมคะเพื่อนๆ ตัดหางปล่อยวัด